เป็นไง โอ้บังกล้อง
ได้เลยน้ำขึ้นเต็มหมด
โซนนี้คนจะน้อยหน่อยนะคะแต่ถ้าเป็นโซนหัวมุมนู้นคนเยอะมากเป็นร้อยเลย มารอดูปลาขึ้นเพื่อรอจับ แต่ว่ายังไม่มีวี่แววว่าจะขึ้นเลย เพราะว่าน้ำขึ้นเยอะมาก น้ำไหลแรง ยังไม่มีปลาขึ้นสักตัวเลย ตอนนี้คนก็มาทยอยมารอจับปลากันเยอะเลย มากันยังไม่คาดสาย พอฝนตกจะรู้กันทันทีเลยว่าปลาจะต้องขึ้นแน่นอน ต่างก็มารอที่จะจับปลากันเยอะแยะเลยนะคะ
นี้ปลายังไม่ขึ้น ฝนเพิ่งตกหนักใจเดี๋ยวสักพัก น้ำยังไหลแรงไปเยอะอยู่ ต้องรอดูสักพัก ให้น้ำนิ่งหน่อยหนึ่ง แล้วตอนนี้น้ำขุ่นมากเลย คนต่างก็มารอจับปลาตอนขึ้นเยอะแยะเลย มาเรื่อยๆ
ดุกดิกดุกดิกอ่ะ
อืมได้ตัวนึงแล้วเนี่ย
อ่า พาลูกชายมาจับปลาค่ะ เขาจับกันไปตั้งแต่เช้ามืดนะคะได้คนละห้าสิบโลแปดสิบโล
มาทุ่มเทมากเลยแฮะ
เจอแต่หมายกับ
เรามาจนสายละ
อืม คนเดียวแท้รองเท้ากูว่ามึง
บางคนเขาก็กลับกันไปบ้างแล้วค่ะ เหลือกันอยู่แค่นี้ ได้กันเยอะแล้วนี่ก็กลับไปทำกลัวปลาเน่า <laughs> ตัวเลอะเลย
ไงตัวใหญ่ไหม
ใช่ไหม ขึ้นทางโน้นเลยนู้นเอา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  จับไปดีจับไปดีจับไปดี
นี่ทุกคน
โอ้ นี่ตัว โอเคโอเค น้ำมันเริ่มร้อนแล้วไง เริ่มดีดขึ้นมาแล้วนายาได้เขาย้ำย้ำเนี่ย อ่ะเจอแล้ว มาแล้ว
โอ้โห
ไหน
ตัว
ไหน
ที่มาตายนะ
โอ้โห นี่คนไงขึ้นมาอยู่ข้างบนไง แทกขึ้นมาข้างบนนี้ นี่ไงที่มือ นั่นเห็นปะ โอ้น้องซ่าน เดี๋ยวขย้ำไปย้ำมา ปลาเริ่มขึ้นทางนู้นแล้วนะ โอ้แล้วแกง เนาะขึ้นอะไรตัวเลยเห็นปะนะ นั่นดึบดับดึบดับเลย
คิด ชาไปช้อนเลย
เอาเลยขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห ดีจะวิ่งหักกัน
พอดีปลาตายหมด
นั่นไงนั่นไงหนูตัดถอนตรงนั้นที่ที่มันขึ้นนั่นน่ะ
ดูมันขึ้นแต่ดูมันดี
ยืนดูกันดิ
ดีท่า
อ่า ช้อนมั่วซั่ว กูไม่ได้กินแล้ว จะไม่งม ได้ปะ
แล้วอากาศ
ได้แต่อากาศวะ
ได้โตง
โอ้โหเก่งเกิน นาน โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ได้แล้ว
อืม
มันอยู่ต่ำนี้ คนนี้คนขึ้นมาเออ
ไอ้เหี้ยมันก็หมดเลย
มีก็ นั่นแหละ ยังไงจะวิ่งหักไปแล้วมั้ง
หักไปครั้ง
นี่เรามาเก็บตกเข้าใช่ป่ะเนี่ย
อืม
เขาได้กันเมื่อเช้าคนละยี่สิบสามสิบโล ปกติเป็นกำมัง เบลอเบลอแหละ มาเข้ามากันแต่เมื่อคืน เราไม่ว่างมา เสร็จงานก็มาไม่ได้
นี่
ได้เยอะ
วิ่งสู้ฟัด
โอ้โหเลย อันนี้บ้างอันนี้บ้าง ใส่
นี่วิ่งสู้ฟัด
โอ้โหไหน โอ้ตัวใหญ่ด้วย เก่ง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 เกินเด็กใครวะลูกใครวะ
ทำยากคนแหละ
ขันเลย เกาเยอะๆเลย นี่ไงนี่ไงเห็นปะเห็นปะ เออนั่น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 เออเฮ้อมาได้แดก โอ้โหโอ้โห
ทุ่มเททั้งกายและใจ
นั่นไงนั่นไงขึ้นไปนู่นแหละแล้วโหเต็มเลยนะ โอ้โห โหคงได้ละทำสภาพแบบนั้น
ค่อยๆขอ
คือตะวิ่งแปรสภาพ
นี่ ใหญ่ กะประมาณกี่โลนะ สัก ห้าหกโลนะ
โอเคใช่นะ นะ วิ่ง
เดี๋ยวก่อนเอาสวิง ปลากระดีที่นั่นยังมีเลย
หมังแล้ว
โอ้ เยอะไม่ธรรมดาเลย
อืม
เรียบร้อย ใส่ใบมะกรูดเครื่องปรุงไข่ ขาดมะเขือยาว อย่างเดียวอุ้ยมะเขือยาวถั่วฝักยาว พร้อมทอดได้ อ่ะ